โอ้ยมันบ่ได้นี่เราก็ต้องว่าบอกดอกเราสิได้ยินคันได้ยินเราบ่ได้ให้กินก็เครียดอีก
ใหญ่ ไข่
มันก็สิจะมีดอกถ้าทำไมเจ้า
ไข่ป่า
คำใหญ่ๆนะ
โอ้ยเก่งขนาด
อย่าตื่น ใหญ่ไหวหัวยังมาอีก
กินคำโป่งนะ
เอานูเน็ตดิ
บ่กิน
มากินข้าวแรง
เคยเพชรเลย
เฮ้ยอย่าแพ้กินเด้ออย่าแพ้ต้มไข่กินข้าวแรง
เป็นยัง
อันนี้คือหยัง
ผัดเผ็ดปลาดุก
ผัดเผ็ดปลาดุกเด้อ อันนี้ก็ปลาดุก
อันนี้ปรน
อันนี้ปรน
ป่า
อันนั้นเห็ด
แกงเห็ดมันปู
อันนี้เห็ดมันปู
มีหลายอย่าง
แกงเอเห็ดมันปู
แถมดีละ
ข้าวเจ้ามา นั่งทานเจ้า
แล้วตาก็ได้ เดี๋ยวแล้ว
อันนี้หมกไข่ หมกไข่ปลาช่อน
ยกแกงเห็ดดู
ซ่อนแกงปลาดุก
เอาปลาดุก
ยกแกงเห็ดดู
ฮะ
ยกแกงเห็ด
อันนี้ต้มหัวปลาดุก
อย่าแพ้ไม่ให้เขา
นี่แกงเห็ดหนู
มาแม่
เห็ดหยัง
อันนี้
เด้กับยุกว่าเด้
เห็ดมันปู
เนื้อย่าง
แม่คือเป่ามาซะนะ
เอาบ่
เอาเด้เนี่ยเรื่องกิน
นึ่งไว้กันเหนียวได้ปะ
เนี่ย
ไม่ได้ไปเอา
เอาไปย่างปลา
โอ้ย
ย่างปลานิลน่ะบ่ย่างปลานิลน่ะ
ไม่กินแล้วแปรงฟันแล้ว
บ่แล้วย่างปลานิลบ่
ไม่เอาบ่ไม่ใช่ไร
ปลายังซั่นน่ะ เออนี่อันนี้ตักไว้ดิ
บ่เอา
แล้วบ่เอาเราบ่ตักเอา
ไม่เอาร้อนกินข้าวเจ้า
ดูเอา
ไม่เอาก็กินพีหน้าเงื่อนผิดเขาเจ้า
มาสิ
มามา
อ๋อมากินด้วย
ไม่ได้เถียงกันไม่กินโลกเขาเจ้าก็กินได้
มามา เอาเจ้าหลายอยู่
เจ้าผิดสองหมอคุณ
แซ่บแซ่บแซ่บกินลงไป
นี่ความคน
เอามาหันนะ ไม่ใช่เรื่องเขามาดอกเบิกนะแซ่บแซ่บนะใครอะนะ
คือคำใหญ่ๆตัว โอ้
ทำตาสวด
มาแล้วขากล่องมัน
มาไหนเงิน มานั่ง
เฮ้ยตักเอา
ตักให้
หลายคนแล้วเนี่ย
ผมจาน
เออ
จะไปโจ๊กของน้องเสียงนี่ดีกันเลย
แล้วให้ตาเธอนี่ กินตาเธอนี่
ไหน
คนมาใส่อีกถ้วยหนึ่ง
นั่นละ
เฮ้ยเหลือง
ทอดอยู่
เสียงแมวฮ้องมันเสียงอีน้อย
เอาไปตึ้งฮะ
หัวใหญ่ๆ นี่
<laughs> ใหญ่แต่หัว
อันยังกะมาตกใจเนาะ
โอ้ ตัว อันนี้ตัวกวาดนี่น่ะ ตัวนี่ ตัวผัดอยู่นี่ข้างในคักนี่
ตัวไหนเนี่ย เอามาหั่น
ปลาดุก
ปลาเผ็ด
ใส่บ่เคยถืกจักเทื่อ ปลาดุก อันนี้ปลาดุกป่น